ทีนี้นะครับเรามาต่อกันในข้อที่สามกันเลยนะครับการหารสังเคราะห์นะ การหารสังเคราะห์เนี่ยนะครับเดี๋ยวให้น้องๆจดเพิ่มเลยนะ หลักการที่สำคัญเลยนะครับเราจะต้องครับ เรียงสัมประสิทธิ์ ดีกรีมาก ไปหาดีกรีน้อยฮะ ถ้าดีกรีไหนไม่มีให้ใส่ศูนย์นะครับ นี่แหละหัวใจที่สำคัญของการหารสังเคราะห์นะครับ ทีนี้นะครับมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับจงหาผลหารและเศษ ที่ได้จากการหารคือหัวข้อที่แล้วเนี่ยเป็นการหาเศษอย่างเดียวนะครับโดยใช้ทฤษฎีเศษเหลือเนาะแต่หัวข้อนี้นะครับเราจะได้ผลหารด้วยนะครับผมทีนี้นะครับวิธีการหารสังเคราะห์นะครับหารสังเคราะห์เนี่ยจะได้ทั้งผลหารและเศษเลยนะครับอันดับแรกเนาะให้น้องเรียงสัมประสิทธิ์นะครับจากดีกรีสูง ไปดีกรีต่ำนะครับดีกรีสูงสุดคือกำลังสามแต่เราเอาเฉพาะสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรในที่นี้ไม่มีตัวเลขใช่ไหมครับเป็นเลขหนึ่งฮะ อ่าอันนี้ดีกรีสองนะครับไม่มีตัวเลขแต่มีเครื่องหมายลบก็ใส่ลบหนึ่งครับ ดีกรีที่หนึ่งนะครับเป็นลบแปดนะครับใส่ตัวเลขข้างหน้ามาเนาะเราก็ใส่เลขสิบสองลงมานะครับกำลังสามกำลังสอง กำลังหนึ่งแล้วก็ไม่มีกำลัง ทีนี้ตัวหารนะครับให้ใส่เครื่องหมายตรงข้ามอย่างนี้ ไปเลยนะครับขั้นต่อมานะครับให้ชักตัวหน้าสุดลงมาครับ คือเลขหนึ่งครับชักตัวแรกลงมาเลยนะทุกครั้งนะครับสำหรับการหารสังเคราะห์นั้นให้ชักตัวแรกลงมาก่อน จากนั้นนะครับเอาลบสามคูณหนึ่งครับได้เท่าไหร่เอ่ยลบสามจากนั้นเอามาบวกกันครับ ตรงนี้บวกกันตลอดเลยนะ ลบสาม บวกลบหนึ่งนะครับจะกลายเป็นลบสี่ ต่อมาเอาลบสามคูณลบสี่กลายเป็นสิบสองฮะ ลบคูณลบได้บวกนะครับเอาลบแปดบวกสิบสองกลายเป็นสี่ฮะ จากนั้นนะครับลบสามคูณสี่กลายเป็นลบสิบสองฮะ บวกกันครับคือศูนย์นะครับศูนย์เนี่ยคือเศษ ตัวสุดท้ายคือเศษนะครับ ผลหารนั้นนะครับ ก็คือเป็นสัมประสิทธิ์ที่เกิดจากการหาร x กำลังสามด้วย x ไปแล้วนะครับ x กำลังสามหาร x เดิมทีมี x สามตัวนะครับหาร x ไปตัวหนึ่งเหลือ x กี่ตัวครับ เหลือ x สองตัวนั่นเองถูกไหมครับดังนั้นนะครับเวลาหารดีกรีกำลังสามด้วย x เนี่ยจะเหลือแค่กำลังสองนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ของหน้า x กำลังสองนะครับ ใส่เลขหนึ่ง นะครับกำลังสามหารหนึ่งเหลือกำลังสองเนาะ นะครับอันนี้เหลือกำลังหนึ่งครับ มันจะไล่กลับมานะครับกำลังสองกำลังหนึ่งแล้วก็ไม่เหลือกำลังนะฮะเศษก็คือ ศูนย์นั่นเองหรืออาจจะเขียนใหม่ได้เป็นนะครับเลขหนึ่งข้างหน้าเนี่ยไม่นิยมเขียนนะครับเป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่ไปเลยนะครับเศษศูนย์ก็ไม่นิยมเขียนเช่นกันนะครับอ่ะน้องบางคนอาจจะงงเนาะพี่ๆทำข้อต่อไปให้ดูนะครับ ข้อนี้เหมือนเดิมนะครับหาผลหารแล้วก็เศษเนาะที่ได้จากการหารนะครับแต่อันนี้ดีกรีกำลังอะไรครับดีกรีกำลังสี่นั่นเองนะครับดีกรีสี่นะ หลักการในการทำนะครับให้น้องเขียนเครื่องหมายหารอย่างนี้เลยนะครับแล้วเรียงสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีครับกำลังสี่ไม่มีคือเลขหนึ่งกำลังสาม กำลังสามมีไหมครับ ไม่มีนะครับอันนี้กำลังสี่กำลังสามหายไปนะครับกำลังสามไปใส่เลขศูนย์นะครับ อ่าจากคุณสมบัติที่พี่เขียนไปเลยนะถ้าดีกรีไหนไม่มีให้ใส่ศูนย์นะฮะดีกรีสามไม่มีใส่ศูนย์ดีกรีสองมีครับคือเลขสามดีกรีหนึ่งมีครับคือลบสามและตัวสุดท้ายนะครับไม่มีตัวแปรใส่เลขหนึ่งฮะ หารด้วยนะครับเวลาหารนะให้ใส่เครื่องหมายตรงข้ามเนาะจากหนึ่งให้ใส่เป็นลบหนึ่ง ขั้นต่อมาครับชักหนึ่งลงมาตรงๆครับ ชักเลขหนึ่งลงมานะครับจากนั้นลบหนึ่งคูณหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งครับบวกกันนะฮะกลายเป็นลบหนึ่งฮะ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้หนึ่งครับ บวกกันนะครับกลายเป็นสี่ฮะลบหนึ่งคูณสี่กลายเป็นลบ สี่ครับอย่างนี้นะ คูณลงมานะครับชักหนึ่งลงมาก่อนนะลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งบวกศูนย์นะครับกลายเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งคูณลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่จากนั้นเอาลบหนึ่งคูณสี่นะครับกลายเป็นลบสี่บวกกันนะครับกลายเป็นลบเจ็ด ถัดมานะครับเอาลบหนึ่งคูณลบเจ็ดนะครับกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดบวกกันครับตัวสุดท้ายเป็นเศษเสมอนะครับเป็นแปด กำลังสี่หารกำลังหนึ่งเหลือกำลังอะไรครับ กำลังสามนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x กำลังสามก็จะกลายเป็นหนึ่ง x กำลังสามเครื่องหมายลบนะครับลบหนึ่ง x กำลังสองบวก สี่ x อันนี้เรียนดีกรีเนาะจากมากสุดไปน้อยสุดนะครับตัวสุดท้ายคือจะเป็นลบเจ็ดเศษ คือแปดนะครับอ่าเศษตัวข้างหลังสุดนี้คือแปดนะหรืออาจจะตอบว่า x กำลังสามลบ x กำลังสองบวก สี่ x ลบเจ็ดนะฮะเศษ เป็นแปดนั่นเองนะครับผม น้องบางคนอาจจะฟังไม่ทันดูข้อถัดไปฮะ ข้อที่สามเลยนะครับตัวที่สามเนาะเหมือนเดิมนะครับก็คือหาทั้งผลหารแล้วก็หาทั้งเศษนั่นเองนะครับขั้นแรกเนาะเขียนเครื่องหมายหารก่อนนะครับจากนั้นเรียงดีกรีตามสัมประสิทธิ์ จากสูงไปต่ำนะครับอันนี้ดีกรีสามนะครับเป็นเลขหนึ่ง ไม่มีตัวเลขเป็นเลขหนึ่งถัดมาดีกรีสองนะครับเป็นลบสาม ถัดมาดีกรีหนึ่งนะครับเป็นสี่และตัวสุดท้ายไม่มีดีกรีนะครับเป็นลบหนึ่งให้ใส่เครื่องหมายหน้าตัวเลขมาด้วยนะครับหารด้วยเลยครับ x บวกสองแต่ใช้เครื่องหมายตรงข้ามเวลาหารนะครับบวกก็คือเอามาลบสองหารนะครับขั้นแรกนะครับชักหนึ่งลงมาตรงๆนะครับขั้นที่สองเนาะเอาลบสองคูณหนึ่งนะครับกลายเป็นลบ สองบรรทัดนี้จะบวกกับตัวล่างตลอดนะครับบวกกันเลยลบสามบวกลบสองกลายเป็นลบห้าถัดมานะครับเอาลบสองคูณห้าเนาะเอามาคูณกันนะครับเอาตัวหารเนี่ยมาคูณกับตัวข้างล่างเนาะ ลบสองคูณลบห้ากลายเป็นสิบเพราะอะไรครับลบคูณลบได้บวกนะครับกลายเป็นสิบ สี่บวกสิบกลายเป็นสิบสี่นะครับจากนั้นนะเอาลบสองคูณกับ สิบสี่ครับลบสองคูณสิบสี่กลายเป็นลบยี่สิบแปดบวกกันครับกลายเป็นลบยี่สิบเก้านั่นเอง ตัวสุดท้ายก็คือเศษนั่นเองนะครับอันนี้พี่พี่ขอลบก่อนนะ อ่ะเราก็ได้คำตอบแล้วนะครับกำลังสาม หารกำลังหนึ่งเหลือกำลังอะไรเอ่ยเหลือกำลังสองนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีกำลังสองนั่นก็คือเลขหนึ่งอย่างนี้ฮะ ตามมาด้วยครับลบ ห้าเอ็กซ์ ครับ กำลังหนึ่งถัดมาเป็นกำลังศูนย์นะครับเป็นบวกสิบสี่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเศษนั่นเองนะครับเป็น ลบยี่สิบเก้านะครับผม ทีนี้นะครับหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับไม่ต้องไปเขียนซ้ำนะ อย่างนี้เลยนะครับคือคำตอบ